เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ทั่วโลกต้องช็อกค่ะ กับคดีสะเทือนขวัญที่เด็กหญิงวัยเพียง สิบสอง ขวบ ถูกเพื่อนสนิท สอง คนนะคะ หลอกเข้าไปในป่า แล้วก็ใช้มีดแทงถึง สิบเก้า ครั้ง ภายหลังแม้จะมีการวินิจฉัยว่าทั้งสองคนป่วยทางจิต แต่คำให้การนั้นน่าประหลาดยิ่งกว่าค่ะ เมื่อพวกเธอบอกว่าลงมือตามคำบอกของ Slender Man ปีศาจในจินตนาการจากโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มีลักษณะเป็นชายไร้หน้า สวมสูทสีดำ สูงชะลูด และแขนขายาวเก้งก้างผิดมนุษย์ค่ะ นี่เป็นที่มาให้ค่าย เอช บี โอ ลงไปเจาะลึกทำสารคดีในชื่อ Beware the Slender Man เพื่อวิเคราะห์ว่าเพราะเหตุใดตัวละครนี้จึงส่งอิทธิพลต่อเด็กๆในยุคอินเทอร์เน็ต จนถึงเข้าไปบงการจิตใจให้ทำร้ายผู้อื่นได้ค่ะ Slender Man นะคะเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า จากการแข่งขันตัดต่อ Photoshop ภาพธรรมดาให้กลายเป็นภาพสยองขวัญในเว็บกระทู้ Something Awful ค่ะ ซึ่งสมาชิกแต่ละคนนั้นก็ได้ส่งภาพของ Slender Man เข้าร่วมสนุกแล้วก็กลายเป็นไวรัล มีการแต่งเรื่องต่อเติมเข้าไปนะคะว่าเป็นชายที่ชอบติดตามแล้วก็ลักพาตัวคนไปทรมานโดยเฉพาะเด็กๆ จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ มีการรวมคลิปที่ดูคล้ายว่า Slender Man นั้นปรากฏกายอยู่ในชีวิตจริง ไปจนถึงสร้างหนังสั้นเล่าเรื่องว่า Slender Man ออกมาเอาตัวเด็กสาวคนหนึ่งไป มีเกมโด่งดังในปี สองพันสิบสอง นะคะ ชื่อว่า Slender the Eight Page ค่ะ มียอดดาวน์โหลดเล่นกันถึง สอง ล้านครั้งนะคะ เนื้อหาก็คือให้ผู้เล่นนั้นเดินเข้าไปสำรวจตามที่ต่างๆนะคะ จะชนะได้หากตลอดเส้นทางนั้นไม่ถูก Slender Man พบตัวเสียก่อนค่ะ